ไอติมตาเกตมาแล้ว ใครอยากกินก็ร้องแจ้วแจ้วเป็นไอติมที่แสน
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินบ่ โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่ในเกม Free Fire นะครับผมเนี่ยนี่ไง Free Fire ของจริงไหมล่ะนะฮะ ก็ หลังจากที่ห่างหายห่างเหินห่างหอยกันไปนานนะฮะ ผมก็ได้กลับมาแล้วแต่ไม่เป็นทางการนะครับถึงว่าอาจจะ มามาหายหายนะครับ <laughs> แต่ก็แบบว่าช่วงนี้ก็เริ่มคิดอยากจะทำคลิปก็เลย มาทำคลิปนะครับผมอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าแอปอ่าสุ่ม จำลองการสุ่มของในเกม Free Fire นะครับผม อ่าผมก็ได้เลื่อนไปเห็นใน Play Store เนอะนะครับผมเนี่ยก็เลยจะลองมา เล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยโอเคนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับเอ้ยลิ้นพันหมดแล้วไม่ได้ทำคลิปนานนะครับก็ ไม่ค่อยชินกับการพูดคนเดียวสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยโอเคก็ อ่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอ่าเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมผมได้ลองสุ่มไปแล้วนะครับเนี่ยตอนแรกมันมีพอโหลดมาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณแปดร้อยเพชรนะครับผม ผมสุ่มไปห้าสิบเพชรแล้วนะครับ อ่าวิธีเพิ่มเพชรนะครับนี่เราสามารถดูวิดีโอเพื่อรับ สามร้อยเพชรได้นะครับผมเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้ลองดูเลยนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านะ นี่ก็จะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับแล้วก็จะมีพวกปืนพวกนี้ด้วยแล้วก็นาฬิกา เบนเทนนะครับนะแล้วก็พวกนี้เช่านะครับผม เอ่อเดี๋ยวเราจะลองสุ่มเอ่อโอ้ย อันนี้กันเลยนะครับผมอยากได้ถาวรไม่รู้จะได้หรือเปล่า ครับผมนะ อันนี้เป็น Desert นะครับปืน Desert แล้วก็เป็น จี สิบแปด นะครับ หรือก๊อกสิบแปดเองนะครับผมเราสุ่มดูนะครับห้าสิบเอ็ดนะครับปุ๊บนี่โอ้โห เจ็ดวันนะครับผมโอ้อ้าวเชียร์มีโฆษณาด้วย ปืนนี้มานะครับ Desert เจ็ดวันนะครับผมนี่โอ้โหเกลือทั้งในเกมทั้งการจำลองเลยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราผสมกันต่อเลยนะครับเหลือเจ็ดร้อยเพชรนะ โอ้โหได้เอ่อปืนอะไรวะ เขาเรียกว่าปืน ปืนอะไรวะอ่า จำไม่ได้นะครับคล้ายๆสไนแต่ว่ามันรัวนะครับผม อ่าเดี๋ยวผสมอันครับไอบูอันนี้ก็เป็นคาเก้าแปดนะครับนี่ก็เป็น ฟาร์มัสโอ้โหฟาร์มัส แล้วก็อ่าลูกซองยาวนะครับแล้วก็ อ่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ครับผม อ่าเดี๋ยวเราเรามาสุ่มกันเลยนะครับจะได้หรือเปล่าโอ้โหเจ็ดวันอีกแล้ว อย่างเกลือเลยครับผมเนี่ย ทั้งในเกมทั้งการจำลองการสุ่มโอ้โหเกลือขนาดนี้ครับบ้านก็ไม่ได้อยู่นาเกลือนะ <laughs> จะเกลืออะไรขนาดนั้นนะครับต่อไปเป็น นะครับ กล่องวิกเตอร์นะครับปืนนี้นะครับโอ้ยี่สิบสี่ เฮ้อเกลือแล้วนะครับ เดี๋ยวฮะ อ่ะอันนี้ต่อแล้วกันปั๊บโอ้โหยี่สิบสี่อีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมีถาวรไหมเนี่ยได้กล่องนี้มีถาวรหรือเปล่า เราสามารถเอามาขายได้ด้วยโอ้โห ขายได้ โอ้เจ็ดวันอีกแล้ว โอ้เชี่ยโฆษณามาสุดยอดโคตรเท่นะครับกดไปครับผม ยี่สิบสี่ เฮ้ยทำไมเอเคเนี่ยมันเก้าสิบอะในเกมมันเก้าสิบหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจแจกฟรีแต่ว่าเอามาขายโอ้โห อ่านี่ครับลูกซองไฟเป็น อันนี้สุ่มยากมากนะครับในเกมนะแต่ในนี้มันจะออกง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวเรา ลุ้นกันเลยนะครับผม เอายี่สิบสี่นะครับอ่ะสุ่มไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ โอ้ my god เพชรหมดทำไงดี ดูวิดีโอเพื่อปรับเพชรกันดีกว่านะ <laughs> เพชรหมดครับผม อ่า อ่าดูวิดีโอเลยนะครับว่าจะได้จริงหรือเปล่าเนี่ยรอ โอ้โห อ่าได้จริงครับ ดูได้อีกไหมโอ้ดูได้อีกนะฮะ ดูได้อีกครับผมเนี่ยเดี๋ยวเรา ดูไปเรื่อยให้มันได้หลายๆเพชรแล้วเรามาสุ่มกันทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เพชรนะครับ เช่าทั้งนั้นเลยนะครับอ่าเรามาสุ่มอ่าอันไหนไม่ได้สุ่มนี่ครับอ่าอยากได้อยู่พอดีเลย นะ โอเคเรามาสุ่มกันเลยนะผมไปโอ้ยี่สิบสี่ ไปกันต่อเลยครับผม <laughs> เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เจ็ด เจ็ดวัน เจ็ดวันโอ้โห ยี่สิบสี่ยาวไปครับผมยี่สิบสี่ยาวไป นี่ครับโอ้โห ค่อนข้างจะเกลือนะครับผมสุ่มไปเจ็ดเอ้ยสามวัน เจ็ดวันโอ้โห บ้านอยู่นาเกลือ โอ้โหดู What the fuck อะไรจะขนาดนั้นมันน่า โอ้โหเดี๋ยวเราขายทิ้งกันหมดเลย ดูขาย ขายหมดนี่โอ้โหได้ พันสอง โอ้โหเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลยดีกว่า นี่ครับอันนี้ กดเท่เลยสุ่มโอ้โหยี่สิบสี่ เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ เจ็ดวัน เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ เจ็ด เจ็ด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ จี เอ็ม ล็อก จี เอ็ม ล็อกแน่ๆเกินไป จี เอ็ม ขายทิ้งหมดอ่าได้แปดร้อย อ่ะสไนสไน เอ ดับเบิลยู ครับโอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ my god โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหเฮ้ย
What? What the fuck?
มันมีออกไหมวะ เฮ้ยนั่นไงถาวร
ไอติมตาเกตมาแล้ว
นี่ไงถาวรเจอแล้ว
ใครอยากกินก็ร้องแจ้วแจ้วเป็นไอติมที่แสนอร่อย
ขายได้หนึ่งพันเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โหกว่าจะออกถาวร
เสียบไม้กินก็กินได้แล้ว
โอ้ เอาเอาเชียร์แล้ว กดรัวเกินไป อีเคถาวรกูหาย What the fuck โอ้โหถาวรหายหมดเลยครับผม เฮ้ย เมื่อกี้ผมยาวไป ยาวไปที่หนองบัวแดงอุ้ยนั่นไงถาวรจนได้นะครับโอ้โหขายได้สองพันเจ็ดเลยนะ ขึ้นไป อ่าแล้วก็ขายพวกนี้ไปแล้วก็เหลือนี้ไว้นะฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อไปกันดีกว่านะครับผมนะครับถาวรเริ่มออกแล้ว เราต้องสุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ เราเปลี่ยนอันนี้ไม่น่าออกนะ เอ้ยมันจะไม่ออกจริงเหรอวะ เอ้ยนี่ไงออกแล้ว โอ้โห นี่อ้าวหายไปไหนโอ้นี่ไง ออกแล้วครับผม บอกแล้วดวงพี่มันดี นี่ครับได้สองปืนแล้วโอ้โหโคตรแจ๋ว ครับเหลือห้าร้อยทำไงดี จะได้หรือเปล่าอันนี้ครับอยากได้นี่ครับผมสุ่มไป จึ๊บอ่าไม่ออกอ่ะจึ๊บอ่าหมดอ้าว นี่ขายได้เท่าไหร่วะหนึ่งพันอุ้ยถ้าขายนี่เราได้เยอะเลยนะ เออ อันนี้ยังไม่ได้สุ่มเนี่ย เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ย โอ้ยี่สิบสี่ สาม อ่ะสุ่มไปเรื่อยๆเลยกันนี่ไง เอ็ม เจ็ดเก้า โอ้โห ถ้ามันโอนเข้าไปในเกมได้นี่สุดยอดเลย เนี่ย อ่านี่นะครับ ต้องออกแล้วแหละจังหวะนี้ มาที่สุดแล้วอยู่ที่มาม่า มาม่าอะไรวะไม่ได้เติมเออขายขายขายหมดขายหมด สุ่มไป อยากได้เหมือนกันนะในเกมเนี่ย เคยเล่นแต่ของเช่านะครับ <laughs> ไม่มีเงินเติมครับผม อาจารย์ ยืบ อาจืบอ้าว หมดแล้วทุกคน แป๊บจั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 บ ไม่ออกครับผม เกมผมขี้เกียจละเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะมาสุ่มเพื่ออะไรไม่มีสาระเลยคลิปนี้นะครับผมการกลับมาของผมเนี่ย โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผม <sighs> เจอกันนะครับผมคลิปหน้านะฮะ